เดินไปตลาด เดินผ่านตรงศูนย์วัคซีน ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์เนี่ยค่ะ เห็นตัวหนังสือบอก เอ๊ะ จะมีตัวหนังสือไทยไหม มี ก็เลยอยากให้ดูตัวหนังสือเรา นี่ ฉีดวัคซีนแล้ว ในก็คือในตรงนี้แหละค่ะ จุดใกล้อพาร์ตเมนต์เนี่ย <laughs> แต่ชอชิง หางชอชิงสั้นไปหน่อย เขาเพิ่งเอามาติดเมื่อก่อนมันจะมีป้ายเล็กๆค่ะ แล้วก็มีตัวหนังสือไทย เวลาเห็นตัวหนังสือไทยในต่างแดนแล้วชอบ เคยไปเห็นในห้องน้ำตอนที่เรียน ESL อยู่ค่ะ ในห้องน้ำที่บอกว่าล้างมือก่อน อย่าลืมล้างมือหรืออะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ นี่อันเป็นตัวที่สอง เป็นครั้งที่สองที่เห็นตัวหนังสือไทย ฉีดวัคซีนแล้วในค่ะ มีตัวภาษาอื่นๆนะคะ นี่ภาษาอะไรก็ไม่รู้ นี่จะเดินไปตลาด เอาอะโวคาโดไปคืน ซื้ออะโวคาโดมาแล้วลูกมันไม่สวย น่ารัก ข้ามไปดูดอกกุหลาบตรงนี้ ฝั่งนี้มันจะร้อน ฝั่งเนี้ยค่ะ อุ้ย ติดป้ายทะเบียนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝั่งนี้มันจะมีแดด ถ้าฝั่งเมื่อกี้มันจะร่ม กุหลาบสวยนะเนี่ย ป่านนี้ยังไม่ยังสดอยู่เลย ยังสวยอยู่เลยเนี่ย กุหลาบดอกเล็ก น่าดูสิดอก ฮะ สวย สีส้ม ทนจังหลายเดือนแล้วเนี่ย ออกดอกอยู่เรื่อยเลย หลายเดือนแล้วยังไม่ ก็ยังออกดอกอยู่ค่ะ สวยนะเนี่ย ถ้างั้นบ้านนั้นน่ะ ที่มีเป็นซุ้มเลย กุหลาบเหลืองค่ะ คงออกดอกอีกแล้วแหละ สวยจัง โอ้ สวยจังเลยเนี่ย ร้อน วันนี้อุณหภูมิสูงนะ 90 กว่านะคะ ว้า นี่กุหลาบเหลือง กุหลาบเหลืองดอกนี้ก็สวย น่าเดินไปดู กุหลาบที่มันเป็นซุ้มเลยอะค่ะ หน้าบ้านหลังหนึ่ง แม่อาจจะเดินไปดูค่ะ โอ้ย โอ้ร้อน มีร้อนมากต้องไปเดินฝั่งนี้แล้วค่ะมันร้อน เดินผ่านตรงเนี้ยมันจะมีร้านอาหารอยู่หลายร้านกลิ่นอาหาร ได้กลิ่นอาหารค่ะ โอ้ร้อน ข้ามได้แล้วเหรอ มันไม่มีรถมาข้ามได้แล้วแหละ ร้อน มันไม่มีวิวอะไรให้ดูค่ะแถวเนี้ย มันเป็นที่พักอาศัยแล้วมันคล้ายเป็นโรงงานด้วย จะไปดูที่ว่า กุหลาบซุ้มนั้นมันสวยมากสีเหลือง ดูดอกเนี้ยร่วงเต็มพื้นเลยโอ๊ย เสียงน้ำเกลือ ก็ต้องไปดูว่าเขาจะให้คืนไหม จริงแล้วมันจะคืนได้ภายใน ไม่รู้อันเนี้ยจะค่ะโอ้ยเสียงเพลงปิดก่อนนะคะ มีเสียงเพลง